สวัสดีค่ะ ชื่ออาจารย์ตาค่ะ รองศาสตราจารย์ดรเภสัชกรหญิงปวิตราพูลบุตรค่ะ ตอนนี้วิชาที่รับผิดชอบหลักจะมีอยู่สองวิชานะคะ วิชาแรกเป็นหลักการพื้นฐานทางพยาธิสรีรวิทยาและเภสัชวิทยา และวิชาที่สองวิชาเภสัชวิทยาและเภสัชบำบัดห้าค่ะ เคล็ดลับหลักๆเลยที่ใช้ก็จะเป็นเรื่องของการพยายามทำให้นิสิตมีส่วนร่วมในการเรียนการสอนมากที่สุด โดยเฉพาะถ้าเป็นช่วงของการบรรยาย เราพยายามทำให้เกิด active learning เพื่อที่จะทำให้ชั้นเรียนของเราเป็นชั้นเรียนที่มีชีวิตชีวา มีความสุขกับการเรียน ปัจจุบันนี้มีเทคโนโลยีอยู่มากมาย แต่ว่าส่วนตัวที่ตัวเองนิยมนำมาใช้ก็จะเป็นแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า ClassPoint ซึ่งมันก็จะ integrate หรือว่าบูรณาการอยู่กันกับ PowerPoint Presentation ทำให้เราสามารถที่จะมีการถามคำถามเพื่อทบทวนบทเรียน ถามความรู้สึก ถามความคิดเห็นในระหว่างที่เรามีการสอน ทำให้เราสามารถที่จะปรับรูปแบบการสอนได้ทัน หากข้อไหนนิสิตตอบไม่ได้เลย แสดงว่าการสอนของเราต้องมีการทบทวนใหม่อีกครั้งหนึ่ง รวมทั้งสามารถที่จะให้ผู้เรียนเนี่ยเขาแสดงความรู้สึกออกมาได้ด้วย ทำให้รู้สึกว่าเขาเนี่ยมีคุณค่ากับอาจารย์ อาจารย์เห็นถึงความสำคัญของเขา เขาก็อยากจะเรียนรู้มากขึ้นค่ะ แนวทางที่ตัวเองยึดถือปฏิบัติในการทำหน้าที่เป็นอาจารย์ โดยเฉพาะอาจารย์ที่ทำหน้าที่ในการผลิตเภสัชกรที่จะออกไปรับใช้สังคมในอนาคตก็คือการเป็นอาจารย์เนี่ยจะมีความแตกต่างจาก เอ ไอ นะคะหรือว่าปัญญาประดิษฐ์ที่เป็นแหล่งข้อมูลข่าวสารที่สำคัญในปัจจุบันก็คือว่าอาจารย์เนี่ยจะเป็นผู้ที่ให้ความรู้แล้วก็ยังสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้เรียนที่จะทำให้ผู้เรียนของเราเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถในการเรียนรู้ด้วยตัวเองได้ไปตลอดชีวิต เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยค่ะในการที่จะเป็นเภสัชกรที่สามารถดูแลความปลอดภัยในการใช้ยาให้กับผู้ป่วยในอนาคตได้ตลอดต่อไปค่ะ